สกร.ระดับอำเภอวังเหนือ ขอนำเสนอ ผลงานดีเด่นประจำเดือนตุลาคม ปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ดังต่อไปนี้ การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย สกร.ระดับอำเภอวังเหนือ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น สาม ปีซ้อน อ้างถึงจากยุทธศาสตร์ชาติด้านที่หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาติ มีวัตถุประสงค์หลักในการเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตของคนทุกช่วงวัย จากภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ อาทิ อาชญากรรมและความรุนแรงในรูปแบบต่างๆ ยาเสพติด ภัยพิบัติจากภัยธรรมชาติ จากโรคอุบัติใหม่ และภัยจากไซเบอร์ แผนการศึกษาแห่งชาติ พศ สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าเจ็ดเก้า จึงได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาที่เกิดจากความก้าวหน้าทางวิทยาการและเทคโนโลยีของโลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วาระเร่งด่วนข้อที่หนึ่ง ความปลอดภัยของผู้เรียน กระทรวงศึกษาธิการมองเห็นภัยที่เกิดแก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกิดขึ้นซ้ำและส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายและจิตใจในหลายปีที่ผ่านมา เป็นผลให้เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้และสวัสดิภาพชีวิตของผู้เรียน นักศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาปลอดภัย มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้สถานศึกษาสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง เพื่อสร้างระบบการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา สาม เพื่อดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สกร.ระดับอำเภอวังเหนือเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัยครั้งแรกเมื่อปีพศสองห้าหกสาม ด้วย สอง ปีแรกได้รับรางวัลชมเชย และในปี สองห้าหกห้า สองห้าหกหก และปีปัจจุบัน สองห้าหกเจ็ด สกร.ระดับอำเภอวังเหนือได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น โดยมีแนวทางการดำเนินงานตามระบบ พี ดี ซี เอ มีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกับบุคลากรของสถานศึกษาตามเกณฑ์ตัวชี้วัด มีกระบวนการดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษาจัดทำแผนสถานศึกษาปลอดภัย สอง สมัครเข้าร่วมโครงการกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยที่จัดโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สาม ประชุมวางแผนการดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย สี่ ปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้โดยการจัดทำคู่มือสถานศึกษาปลอดภัย จัดประชุมชี้แจงแนวปฏิบัติให้ครูนักศึกษาและภาคีเครือข่ายรับทราบ ห้า รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย หก รับการประเมินตรวจสอบการดำเนินโครงการ โดยหน่วยงานภายนอกอันได้แก่กองความปลอดภัยแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผลที่เกิดขึ้น หนึ่ง กับผู้เรียน ผู้เรียนเกิดความตระหนักด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี สอง ผลที่เกิดขึ้นกับบุคลากร บุคลากรมีแนวปฏิบัติตนที่ถูกต้องในการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยในสภาพแวดล้อมของที่ทำงาน พร้อมกับรับมือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ สาม ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่ดี สะอาด ปลอดภัย มีบรรยากาศที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ สี่ ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วม มีความมั่นใจและเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา